สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังลองมาฟังเรื่องราวของผีกระสือกันอีกสักเรื่องนะคะ ชื่อเรื่องว่า ดงกระสือป่า เมื่อนานมาแล้ว ผมกับเพื่อนสองคน ได้ไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติแห่งหนึ่ง ในจังหวัดกาญจนบุรี ผมชื่อนนท์ ส่วนเพื่อนของผมชื่อวิน เราทั้งสองคนตั้งใจจะไปกางเต็นท์นอนกันสัก3 คืน ที่ทางอุทยานจัดพื้นที่ไว้ให้ เมื่อพวกเราไปถึง เราก็รีบตั้งแคมป์พักกัน ผมรู้สึกดีใจมาก เพราะจะได้ไปเดินป่า เล่นน้ำตก บรรยากาศในป่าอุทยานช่วงนี้เย็นสบาย ป่าไม้ขึ้นสวยงามดีสุดๆ มีคณะท่องเที่ยวหลายกลุ่ม ต่างพากันนั่งสังสรรค์เฮฮากันอย่างมีความสุข คืนแรกพวกเราสนุกกันมากครับ โดยเฉพาะไอวินเพื่อนของผม มันได้ไปทำความรู้จักกับสาวๆ กลุ่มที่มาตั้งแคมป์ไม่ไกลจากเต็นท์ของเรามากนัก แล้วมันบอกกับผมว่า ได้นัดพวกเธอเที่ยวน้ำตกในวันพรุ่งนี้ไว้แล้ว พอถึงรุ่งเช้า ผมกับเพื่อนกว่าจะตื่น ก็เป็นเวลาสายเกือบ10 โมง เพราะลืมตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ ไอวินบ่นออกมาอย่างเสียดาย เมื่อมันออกมาภายนอกเต็นท์แล้วไม่เจอสาวๆเหล่านั้นที่ได้นัดกันไว้ ผมเลยบอกมันไปว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็อาจจะเจอกันแถวๆน้ำตกก็เป็นได้ หลังจากนั้น พวกเราก็กินข้าว แล้วสะพายเป้เพื่อเตรียมตัวเดินทาง ไปยังน้ำตกกันในทันที เราสองคนจึงเดินทางไปตามทางที่เจ้าหน้าที่ได้ทำเอาไว้ให้ เพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวหลงทางเข้าป่าลึกกัน กว่าที่พวกเราจะเดินทางไปถึงน้ำตก เพื่อที่จะเล่นน้ำกันก็บ่ายแก่แล้ว เมื่อไปถึงก็ไม่เจอกลุ่มสาวๆ คิดว่าพวกเธอคงไปเที่ยวจุดอื่นกันแล้วครับ ผมกับไอวินก็เลยลงเล่นน้ำกันสองคน เพราะกว่าจะเดินมาถึงจุดหมาย เหงื่อก็ท่วมตัวกัน เราเล่นกันอยู่สักพัก ก็มีสาวๆชาวป่า3 คน ได้เดินมาที่พวกเราลงเล่นน้ำกัน เมื่อพวกเธอมาถึง ก็ทักทายผมกับเพื่อนอย่างเป็นมิตร ผมมองว่าพวกเธอยังเป็นสาวแรกรุ่น ผิวพรรณดีเลยทีเดียว ไอวินไม่รอช้า ชวนทั้งสามสาวเล่นน้ำด้วยกันทันที ซึ่งพวกเธอเองก็ไม่ปฏิเสธ ต่างลงมาเล่นน้ำกับพวกผม พวกเราต่างเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานจนลืมดูเวลา เราเล่นกันมาได้ช่วงหนึ่ง ผมก็บอกไอวินไปว่า ตอนนี้เวลาเย็นเราต้องรีบกลับกันได้แล้ว เพราะเดี๋ยวกว่าจะถึงแคมป์ที่พักก็เกือบค่ำพอดี ไอวินในตอนแรกก็เสียดาย ยังอยากเล่นน้ำกับพวกสาวๆต่อ แต่ก็ต้องจำใจหยุดเล่น แล้วเตรียมตัวจะออกเดินทางกลับที่พักกัน พวกเราต่างพูดลาสาวๆชาวป่า ก่อนจะรีบเดินทางกลับกัน ดูท่าทีพวกเธอยังไม่อยากให้พวกเรากลับกันสักเท่าไหร่ ผมกับไอวินเดินกันไปสักระยะ ก็เหมือนกับว่าเดินวนอยู่บริเวณน้ำตก ยังไปไม่ถึงไหนกันเลย ตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว บรรยากาศภายในป่าก็ชื้นๆครับ เพราะมีต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุม แทบไม่เห็นแสงแดดส่องลงพื้นดิน พวกผมก็เลยหยุดเดินพักขากันก่อน ไอ้นนท์ ข้าว่าทำไมขากลับไปที่พักมันไกลจังวะ หรือแกเดินไปผิดทาง ไอวินทักผมมา เออ ข้าก็คิดเหมือนกัน ตอนที่เรามาเราก็เดินมาทางนี้นี่หว่า ผมก็ตอบไปแบบงงๆ ระหว่างที่ผมกับเพื่อนพูดกันอยู่นั้น พวกสาวๆที่เล่นน้ำกับพวกเราเมื่อกี้นี้ ก็เดินเข้ามาหาพวกเราทั้งสองคน แล้วเข้ามาพูดคุยกับเราอยู่สักพัก ก่อนจะชักชวนให้เราเดินตามพวกเธอไป พวกเธอจะให้ผมกับเพื่อน ไปนอนที่บ้านของพวกเธอในคืนนี้ก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยเดินไปส่งพวกผม เราทั้งสองเมื่อเห็นว่าตอนนี้ก็เย็นใกล้จะค่ำมากแล้ว เดินกลับไปเต็นท์ที่พักตอนมืดค่ำ อาจหลงทางเข้าป่าลึกไปอีก ก็คิดกันว่าพวกเธอน่าจะชำนาญป่าแถวนี้เป็นอย่างดี ก็เลยเดินตามไป ทางที่เราเดินกันไปนั้น ไม่ใช่เส้นทางที่ทางอุทยานจัดทำไว้ให้ แต่ก็จำใจกันเดินตามไป เพราะว่าน่าจะเป็นเส้นทางที่ไปยังบ้านของพวกเธอนั่นเอง ผมกับไอวินได้เอาไฟฉายที่อยู่ในกระเป๋าเป้ออกมาถือ ไว้ส่องทางเดิน เพราะรอบๆทางตอนนี้เริ่มมืดจนมองไม่เห็นทางเดินกันแล้ว เดินไปได้สักพักก็ถึงบ้านของพวกเธอ ที่ผมเห็นคือ เป็นกระท่อมเก่าๆสองหลัง ซึ่งสร้างอยู่กลางป่า บรรยากาศนี้คือสุดจะบรรยายครับ เธอทั้งสามคนเมื่อถึงที่กระท่อม ได้บอกกับเราว่า พวกเธอได้อยู่กับยายของเธอที่นี่มานานแล้ว ผมกับไอวินก็แปลกใจ เพราะที่นี่มีแต่ผู้หญิง และพวกเธอไม่กลัวอันตรายอะไรกันเลยเหรอ ข้าว่ามันแปลกๆแฮะไอวิน พวกเราสองคนเอาไงดีวะ ผมกระซิบมันเบาๆ เฉยๆไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไอวินกระซิบตอบ พวกเธอจึงจุดไฟตะเกียงภายในกระท่อมทั้งสอง จนบัดนี้แสงไฟทำให้พวกผมมองเห็นบริเวณรอบๆได้ชัดเจน เสร็จแล้วจึงบอกให้พวกผมไปพักที่กระท่อมหลังเล็กกันก่อน ส่วนพวกเธอจะไปหายายที่กระท่อมหลังใหญ่ ตอนนั้นเวลาประมาณ 3 ทุ่ม พวกผมก็รีบก่อกองไฟหน้าที่พัก ก่อนจะเข้าไปนอนพักผ่อนกัน อีกครู่เดียวพวกสาวๆ ก็เดินมาหาพวกเรา แล้วบอกว่า หากคืนนี้อากาศร้อน ก็ให้เปิดหน้าต่างนอนกันก็ได้ ก่อนที่พวกเธอจะไปนอน สักพักหนึ่งไอวินรู้สึกปวดฉี่ มันเลยบอกว่า เดี๋ยวออกไปเดินฉี่ที่ต้นไม้ที่อยู่ด้านหลังกระท่อม พูดเสร็จก็เดินออกไปนอกกระท่อมเพื่อไปฉี่โดยทันที สักพักมันก็ตกใจ กลับเข้ามาด้วยท่าทีที่ตื่นตระหนก ปากขาวซีดเหงื่อแตกพลั่ก มันเล่าให้ผมฟังด้วยท่าทีร้อนรนว่า มันเห็นโครงกระดูกสัตว์มากมายตรงหลังต้นไม้ที่มันเพิ่งไปฉี่มา ข้าว่ามันชักจะน่ากลัวมากไปแล้วว่ะ เดี๋ยวพวกเราแอบเดินไปดูที่กระท่อมใหญ่กันดีกว่าว่ะ ผมบอกมัน เราสองคนค่อยๆเดินอ้อมไปด้านหลัง เพื่อไปยังกระท่อมที่พวกเธออาศัยอยู่ขณะนี้ ทันทีที่ไปถึง ก็ได้ยินเสียงพวกเธอพูดคุยกันอยู่ คืนนี้พวกเรามีอาหารกินกันอีกแล้ว ฮิฮิ พวกเราไม่ได้กินเครื่องในของคนมานาน เสียงของหญิงสาวคนหนึ่งพูดออกมา รอให้พวกมันหลับกันก่อน ค่อยไปกัดกินพวกมัน เสียงหญิงชราพูดออกมา บัดนี้พวกเราทั้งสอง ยืนนิ่งตะลึงเกือบช็อก ด้วยบทสนทนาที่ได้ยินกัน เราจึงค่อยๆเดินกลับไปยังที่พัก จากนั้นผมกับเพื่อนไม่รอช้า รีบปิดหน้าต่าง แล้วเอาไม้ขัดที่บานประตู เพื่อทำให้ประตูกระท่อมปิด เหมือนกับว่าพวกผมกำลังนอนหลับอยู่ด้านใน ก่อนจะรีบสะพายเป้แล้วเดินย่องออกไปนอกบริเวณที่พัก ของเหล่าผีร้ายพวกนั้นทันที เราสองคนเดินคลำทางมาได้สักพัก ก็เริ่มเปิดไฟฉายนำทางเดินออกไปอย่างเร่งรีบ เพราะกลัวว่าพวกผีเหล่านั้นจะรู้ตัวกันเสียก่อน เดินออกมาได้พักใหญ่ พวกเราก็เห็นแสงไฟดวงโตสีแดง สีดวงกระพริบเป็นจังหวะช้าๆ เคลื่อนไหวกระจายตัวไปทั่วบริเวณป่าทางด้านหลัง เหมือนกำลังค้นหาพวกผมกันอยู่ มีดวงไฟอยู่ดวงหนึ่ง กระพริบลอยมาทางที่เราเดินกันอยู่ พวกผมไม่รอช้า รีบหาไม้ขนาดเหมาะมือ ปิดไฟฉาย แล้วแอบที่โคนต้นไม้ใหญ่ทันที เพียงครู่เดียวดวงไฟนั้นก็ลอยมายังบริเวณที่พวกผมสองคนแอบซุ่มดูอยู่ สิ่งที่เราเห็นก็คือ หัวของหญิงสาวชาวป่า ที่บัดนี้หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวเป็นอย่างมาก จมูกเชิดแหลมเหมือนค้างคาว เขี้ยวขนาดใหญ่โผล่ยาวออกมานอกปาก ดวงตาแดงก่ำเหมือนไฟ ผมกระเซิง ตั้งแต่คอมีเพียงเครื่องในที่ลอยอยู่ ส่วนไฟที่กระพริบเป็นจังหวะนั้น น่าจะมาจากส่วนที่เป็นหัวใจของผีร้ายตัวนั้น ที่พวกเราเห็นมันคือ ผีกระสือร้าย แต่หน้าของมันเหมือนกึ่งคนกึ่งสัตว์ ตอนนี้มันหันซ้ายหันขวา เพื่อมองหาพวกเรา ที่อาจเดินทางมาด้านนี้ ด้วยท่าทีหงุดหงิดและกระหายเลือด เพียงครู่เดียว กระสือร้ายตัวนั้น กำลังจะลอยตัวไปข้างหน้า แต่ทันใดนั้นเอง ผมก็เผลอเหยียบกิ่งไม้แห้งเสียงดังแกรก มันหันมาทางพวกผมทันที เมื่อมันเห็นผม ผีกระสือตัวนั้นไม่รอช้า อ้าปากจนเห็นเขี้ยวยาว ก่อนที่จะลอยพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว หมายจะกัดที่คอผมให้ตาย ผมเงื้อไม้ในมือขึ้นมา แล้วตีไปยังหัวกระสือนั้นทันที ไอวินก็เร็วพอตัว ฟาดไม้ไปที่เครื่องในของนางกระสือร้ายพร้อมๆกับผม เสียงของกระสือร้ายตนนั้น ร้องดังออกมาด้วยความเจ็บปวดอย่างมาก แล้วรีบลอยไปพร้อมกับดวงไฟที่กระพริบถี่เร็วขึ้น ลอยกลับไปทางกระท่อมอีกครั้ง ผมกับไอวินไม่รอช้า รีบเปิดไฟฉายอีกครั้ง ก่อนจะวิ่งออกมาจากชายป่าอย่างรวดเร็ว เพื่อแข่งกับเวลา เพราะถ้าหากพวกมันรวมตัวกันทำร้ายพวกผมอีกครั้ง ผมไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดได้อีกหรือไม่ เราวิ่งกลับเข้าเส้นทางที่เราคุ้นตา ว่าไม่ไกลจากแคมป์ที่พักเรามากนัก แต่เบื้องหลัง ก็มีดวงไฟสี่ดวง กระพริบเป็นจังหวะ เริ่มไล่ต้อนเรามาอีกครั้ง เสียงหัวเราะแหลมจากเหล่ากระสือร้าย ดังใกล้พวกเรามาทุกที พวกผมก็วิ่งกันต่ออย่างไม่คิดชีวิต ทันใดนั้นเอง ก็เห็นแสงไฟฉาย หลายๆดวงส่องมายังทางที่พวกผมกำลังวิ่งอยู่ ผมกับไอวินดีใจเป็นอย่างมาก ที่มีคนค้นหาพวกผม ทันทีที่ผมวิ่งไปยังกลุ่มคนเหล่านั้น ก็เห็นเป็นเจ้าหน้าที่หลายคน รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ โดยไม่รอช้า พวกผมรีบไปยืนข้างหลังของพี่ๆน้าๆ แล้วตะโกนบอกว่า ผีกระสือตามพวกเรามา ไม่นานนัก ทุกคนในกลุ่มก็เห็นดวงไฟกระพริบช้าๆ มุ่งหน้ามา มีเจ้าหน้าที่สองคนไม่รอช้า ยิงปืนไปที่ดวงไฟเหล่านั้น เสียงปืนดังลั่นป่า ทำให้ผีร้ายเหล่านั้นถอยหนีไปในความมืดของป่าโดยทันทีครับ เมื่อพวกเราเดินกลับมาถึงที่พัก ผมกับเพื่อนได้เล่าเรื่องราวที่ได้เจอมาให้ทุกๆคนฟัง ชาวบ้านได้ลงความเห็นว่า น่าจะเป็นพวกชาวป่าชาวดง บางคนเล่นไสยศาสตร์ แล้วถ่ายทอดไปยังลูกหลาน กลายเป็นกระสือป่าก็เป็นได้ ส่วนผมสองคน ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ออกติดตามจนรอดชีวิตออกมาได้ และต้องขอบคุณสาวๆ เต็นท์ข้างๆ ที่ไปบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าพวกเราหายตัวไปครับ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่อง ดงกระสือป่าค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้รับฟังกันค่ะ ขอบคุณค่ะ